คุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวด่วนเข้ามาว่าจากกรณีที่ 4 พ่อแม่ลูกหายตัวไปจากจังหวัดสุโขทัย อย่างปริศนาและก็พบว่าก่อนหน้านั้นได้มีการขายรถโตโยต้าแล้วรถนั้นก็ไปโผล่อยู่ล่าสุดนะครับที่เต็นท์รถมือสองในจังหวัดอุดรธานี ล่าสุดคดีนี้เริ่มที่จะมีความชัดเจนแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับมีรายงานข่าวเข้ามานะครับว่าตอน 9:30 น.ทางลูกสาวคนโตสามารถติดต่อพ่อและก็แม่ของเธอได้แล้วนะครับ พร้อมกับน้องๆรวมทั้งหมด4คนแต่ยังไม่ขอเปิดเผยนะครับว่าทั้ง4คนนั้นอยู่ในพื้นที่ไหนอย่างไรแสดงว่าปลอดภัย แสดงว่าไม่ได้มีอันตรายคือถ้ามีอันตรายเนี่ยนะครับลูกสาวคงไม่ปิดเงียบนะครับเพราะว่าหายตัวไปเนี่ยมีพ่อมีแม่แล้วก็น้องอีก2คนส่วนลูกคนโตเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ที่บ้านที่จังหวัดสุโขทัยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะนั้นก็น่าจะเบาใจได้ในระดับหนึ่งว่าไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายในแง่ของความปลอดภัยหรือจะถูกทำร้ายจนหายสาบสูญหรือว่าเสียชีวิตเพราะถ้าเป็นเรื่องไม่ดีเนี่ยลูกสาวคนโตต้องพูดมากกว่านี้ แล้วการที่ไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนแล้วไปอยู่อะไรเพื่อให้ทุกอย่างมันคลี่คลายเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรลึกลับซับซ้อนที่บอกไม่ได้ มีอะไรลึกลับซับซ้อนที่บอกไม่ได้ คืออย่างที่ผมรายงานไปตั้งแต่คลิปแรกกันนะครับว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจสอบของเขาไปเงียบๆแล้วก็ไปเจอว่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือแล้วก็มีการยกเลิกเบอร์ที่ลาดกระบังกรุงเทพ คือถ้ายกเลิกเบอร์แล้วติดต่อได้หรือว่าติดต่อกลับมาก็แสดงว่าตั้งใจจะยกเลิกเบอร์หรือเปล่า นะ ส่วนกรณีที่ว่าทั้ง4คนนี่หายตัวไปกว่า10วันเกิดจากอุบัติเหตุเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบแล้วก็ไม่พบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับแต่มีรายงานคุณผู้ชมฟังนะฮะ มีรายงานว่านายนิรุตกับนางสาวนฤมลนะครับสองสามีภรรยา อาจจะมีสาเหตุมาจากปัญหาด้านการเงินกับบุคคลหลายคนในพื้นที่เป็นจำนวนเงินหลายสิบล้านบาทซึ่งตำรวจจะได้ติดตามหาสาเหตุของการหายตัวไปอีกครั้งหนึ่ง เป็นรายงานข่าวล่าสุดนะครับที่บอกว่าเอ๊ะมีปัญหาด้านการเงินกับคนในพื้นที่เป็นจำนวนเงินหลัก10ล้านบาทโอ้โหหลัก10ล้านบาท เลยหรือไม่อย่างไร แต่ถ้าผู้สื่อข่าวยืนยันมาว่า ลูกสาวคนโตติดต่อได้แล้วอันนี้ก็หายห่วงไปเปราะหนึ่งส่วนสาเหตุที่ทำให้ทุกคนตกอกตกใจและมีปัญหาทางด้านการเงินนับ10ล้านบาทกับคนในพื้นที่หรือไม่อันนี้ต้องรอยืนยันและก็ติดตามข้อมูลข้อเท็จจริงกันต่อไปครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคลสื่อแบบ Easy ยุคลทีมข่าว Easy News และก็ต้องการอุดหนุนสินค้าจากชุมชนนะครับบ้านเกิดเมืองนอนของผม ยุคลวิเศษสังนะครับที่อำเภอปัวจังหวัดน่านผมมีผลิตภัณฑ์จากชุมชนของดีของอร่อยของเด็ดนะครับมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอนี่ฮะไส้อั่วที่เห็นขาวๆนี่มันเป็นน้ำแข็งนะครับผมออกมาจากช่องฟรีซเพราะผมก็ใช้วิธีการสั่งมารับประทานเหมือนคุณผู้ชมเหมือนกันเพราะว่าพื้นที่การผลิตเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับจังหวัดน่านของแท้ 100% อันนี้เป็นไส้อั่วนะครับน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดจริงๆแบบเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดมากมายสักเท่าไหร่นะมี2แบบนะฮะน้ำหนักครึ่งกิโล เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนหากคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์แล้วเนี่ยทีมงานเขาตอบรับช้าเพราะมันอาจจะไปปะปนกับคอมเมนต์ข่าวอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะเอาชัวร์ครับคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่าง ด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะลิงก์ไลน์ด้านล่างคุณผู้ชมกดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อในแอปไลน์เหมือนกับที่คุณผู้ชมคุยไลน์กันนะทักทีมงานเข้าไปข้อความมันจะบันทึกเอาไว้ในนั้นนะมันจะชัวร์กว่าการเม้นว่าสนใจเข้ามาในคอมเมนต์หรือไม่อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็ inbox ครับหรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับพิมพ์หรือว่าทักเข้ามาว่าสนใจนะครับอันนี้เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมถามว่าอร่อยขนาดไหนยังไงผมขออธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ ผมเนี่ยเป็นคนเหนือกินไส้อั่วมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะสามารถตอบได้ว่าไส้อั่วแบบไหนอร่อยหรือ อร่อยน้อยอร่อยมากหรือไม่อร่อยนะครับ อันนี้ผมกล้าพูดเลยนะฮะว่าเป็นไส้อั่วที่ผมกินตลอดแล้วก็อร่อยที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยทานมาอย่างนี้เลยนะ อร่อยที่สุดไม่ได้โม้ด้วยนะสาบานเลยนะครับอร่อยที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยรับประทานมาคือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวบ้านเพื่อนเด็กต่างจังหวัดจะมีโมเมนต์นี้ก็คือเราจะรู้เลยว่าบ้านเนี้ยเขาทำอะไรอร่อยบ้าง อย่างบ้านผมเนี่ยเวลาเพื่อนมาเที่ยวก็จะบอกว่าแม่ชอบทำแม่กำแกงฮังเลอร่อยนะแม่ทำ ไข่พะโล้อร่อยนะแบบนี้เป็นต้น นะ บ้านเพื่อนก็เหมือนกันบ้านเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันนะก็แม่เขาทำไส้อั่วอร่อยมาก นะแต่หลังๆมาคือคนเหนือบางครั้งเขาจะซื้อไส้อั่วทานกันบางครั้งเขาก็เบื่อ นะเวลาขายในพื้นที่มันก็เลยขายอาจจะขายได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ หลังมานี้นะครับโลกสมัยมันเปลี่ยนไง มันมีการขายผ่านทางออนไลน์ผมเองก็มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นผมก็เลยช่วยประสานช่วยแม่ของเพื่อนช่วยชุมชนขายไส้อั่วให้ นะขายไส้อั่วรายได้เอามาทำอะไรครับสนับสนุนการจ้างงานในต่างจังหวัดเอามาทำทีมข่าว Easy News Easy ยุคลทำโครงการรถข่าวปันสุขนะครับ วันหนึ่งเนี่ยนะครับผมทำไม่เกิน40ชุดเอางี้ดีกว่า จริงๆเขาก็สามารถทำได้เยอะกว่านี้นะแต่ผมสั่งไปแบบนี้เองเพราะผมต้องการให้อย่าทำเยอะเน้นคุณภาพคัดเลือกวัตถุดิบ ทุกครั้งที่ทำทุกครั้งที่ส่งไปให้คุณผู้ชมเนี่ยต้องรักษามาตรฐานมาตรฐานต้องสูงแม้จะเป็นของชุมชนของชาวบ้านแต่ที่เหนือกว่าหลายๆที่เนี่ยนะครับเพราะมันเป็นของโฮมเมด ทำวันละไม่เกิน40ชุดทำไมถึงทำวันละไม่เกิน40ชุดเพราะผมไม่ได้ต้องการรายได้ที่มากมายก่ายกองอะไรผมต้องการคุณภาพมาเป็นอันดับหนึ่งและผมเป็นคนเชื่อในหลักการความพอดีความพอเพียง พอดีพอเพียงพอสุขความสุขไม่จำเป็นต้องเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากให้แม่ของเพื่อนเนี่ยอย่าไปทำงานเยอะโอ้โหวันหนึ่งขายได้40ชุดเนี่ยเดือนหนึ่งก็มีรายรับเนี่ย เยอะเลยเยอะเลยนะฮะไม่ใช่น้อยๆแหละครับเมื่อเทียบกับคนที่ทำงานในกรุงเทพเป็นพนักงานออฟฟิศเอาแต่พอดีอยากหยุดวันไหนหยุด นะแจ้งมาได้เลยอย่าไปนับว่าชีวิตเราต้องมีเสาร์อาทิตย์นั่นเป็นวิธีคิดแบบเดิมๆอย่า อาทิตย์ไหนอยากจะหยุดวันไหนก็บอกมาเลยอยากหยุดก็หยุดอยากทำก็ทำให้ชีวิตเป็นอิสระเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะถ้า ตีกรอบแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไส้อั่วมันจะอร่อยทันที คนทำก็ไม่เครียดเห็นไหมคนทำก็มีความสุขมีความพิถีพิถันอยากทำของที่ดีของที่อร่อยไม่ได้ทำในปริมาณที่มากชุดละ220ครับ ชุดละ220บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาคุณผู้ชมเห็นหรือยังว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกว่าจะมาเป็นไส้อั่วชุดละ220สนใจพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาเนี่ยมันมีวิธีคิดมันมีวิธีปฏิบัติมันมีขั้นตอนมันมีรายละเอียดไม่ใช่ว่าอร่อยแล้วก็ขายเลยขายเลย อร่อยขายเลยขายเลยขายเลยนั่นไม่ใช่ยุคลนะครับนะยุคลเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีขั้นตอนวิธีการรายละเอียดที่ค่อนข้างซีเรียสเนี่ยลงไปควบคุมเพื่อให้ได้ของดีของอร่อยของมีคุณภาพสำหรับคุณผู้ชมเพราะคุณผู้ชมเนี่ยนะครับติดตามข่าวผมเนี่ย อันนี้ก็เป็นพระคุณอย่างใหญ่หลวงแล้ว เรียนตามตรงนะครับ ด้วยความซาบซึ้งด้วยความขอบคุณมากๆอยู่แล้วแล้วคุณผู้ชมยังมาซื้อของผมอีกเนี่ย ผมก็ยิ่งต้องขอบคุณในความรักความเอ็นดู ที่คุณผู้ชมเนี่ยนะครับมีให้ผมมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นของที่จะเอาไปขายแต่ละอย่างมันต้องของดีมีคุณภาพเท่านั้นไส้อั่วครึ่งกิโลครับมี2แบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละ220 บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับ ลิงก์ไลน์จะชัวร์สุดนะครับสอบถามมากับทีมงานหรือไม่ก็ inbox หรือที่เรียกว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลได้เลยครับ ขอบคุณครับ